ฝันเห็นงูครับสร้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
ไปใส่ก็
ฝันเห็นงูครับสร้างบินข้ามแม่น้ำโขง
โอ้ว่าไป
เนี่ยนะ
เอา
ผมให้วิ่ง
เดี๋ยว อัน ไปนอนโรงพยาบาลนี่ไปหยัง
ไปขอพี่ต้นน้องไส้เป็นโรคเก้า
คือว่าเป็นโรคสิบ
จากเขาเหนียวเป็นโรคเก้า
เอาวันนี้ฝันว่าจังไดเอาเริ่มไหม
ฝันเห็นงูครับสร้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
งูคาบสร้างบินข้ามแม่น้ำโขง
งูกับ นึกสิได้เมียคือว่างูจังไหน
<laughs> เอาว่าไป คนรูปหล่อได้ดิ
นี่นะครับนี่ผมเขียนไว้นี่ให้วิ่งซี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาหลายมื้อนี้มาพักที่บ้านไอ้ของผม ก็เลยโทรเอิ้นบ่าวอีสานทิดแก่นมา ที่มาประชุมกันน้ำเนาะเรื่อง
แม่นแม่น กำลังโทรหาเจ้าพอดี เจ้ามาพอดี
เออ
บ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ
มาพอดีเลย
เอาคือได้ยินว่าอีหยังเลขบ้าบ้า
โอ้อันเลขบ้าๆการะเกดอยากบอก
ค่ะ
เพิ่นถือว่า2 งวดแล้วเด้แต่ว่า FC ผู้เบิ่งนี่บอกว่าเพิ่นนั่นบ้าบ่ค่อยเอาน้ำเพิ่น
โอ้บ่าวการะเกดหนุ่มรูปหล่อ
งวดก่อนแม่นงวดก่อนพุ่นเพิ่นให้วิ่งสองตัวเดียว
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างของเพิ่น FC หลายๆคนก็ตามอยู่ดอก
ครับ
บัดนี้งวดที่ผ่านมางวดว่างหันเอาบอกเรื่องเรียกการะเกดด้วยบัด
อืม
งวดที่ผ่านมาว่างหันเพิ่นให้296
อืม
วิ่ง6
อืม
เพิ่นให้แค่นั้น
โอ้
296วิ่ง6เด้อเพิ่นว่า
อืม
ถือ
ถือ
ถ้าตัดเล่นก็9229วิ่งก็ถือ
296
วิ่งถือ6เอามาหลายเนาะ
มาหลาย
เอาจังซี่
อืม
มาหลาย โอ้ยเดี๋ยว
ชัดแล้วกล้องชัด
โทรหาหนุ่มบ่
แล้วแล้ว
สิเอาต่อขอต่องวดบ่
ขอต่อ
เพราะว่าเพิ่นรับปากว่าเพิ่นสิบอกอีกอยู่เด้
บอก
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่สิบอกสามตัวหางเดียว
อืม
สองตัวหางเดียว แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นบอกซ้ำนั้น
บอกขอเลยขอเลยจะได้กระไดมาแล้ว
เลขบ้าๆเนี่ยก็สิได้โทรหาเพิ่นตัวคันวางซั่น
ครับ
ให้มาตลอดเลยแมันบ่
เพิ่นให้มาตลอด
ส่วนมากนี่ลงช่องใดจ้ะ
ลงช่องบ่าวอีสานทิดแก่นแน่ลงช่องไอ้พองๆแน่ที่มาถ่ายทำอยู่เรื่อยๆก็ทั้งไกลเนาะก็มีคนสุรินทร์ทีวีพี่นิวสุรินทร์แล้วก็
อืม
มนทการเนาะแล้วก็เจ๊ตังก็เคยถ่ายเพิ่นเด้จำได้บ่
ครับ
เคยอยู่ค่ะจำได้
แต่ว่าบ่ค่อยได้มาเนาะบุญธรรมนี่ก็มาอัน
เพชร
เพชรพารวย
เออ
เคยถ่าย
อันนี้ป้าแสงมาใหม่
ป้าแสงก็มาใหม่
มื้อนี้ป้าแสงมาบอกทีมงานใหม่เฮาเนาะ
ค่ะป้าแสงพารวย
เพิ่นอาจจะบ่ทันได้เคยลงคลิปของการะเกดเดี๋ยวมื้อนี้ละเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเด้อ
ครับครับโทรหาเพิ่นเลย
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเด้อ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวรอนะคะให้
โทรเดี๋ยวนี้ล่ะโทรเพิ่นก็มาปั๊บล่ะ
แกนนะคะโทรเลย
โทรปุ๊บมาปั๊บ
เพราะว่าอยู่บ้านผมนี่เพิ่นจะแวะเข้าแวะออกตลอด
ไปหาเจ้าตลอดนั่นบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้มาอยู่บ้านอ้ายพองๆเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเบิ่งถ้าเพิ่นมาเฮาก็จะได้
อ่ะโทรโทร
ตัวเลขเนาะเดี๋ยวสิโทรเนาะ
โทรค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวโทรก่อนเด้อ
ครับผมโทรศัพท์
เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นก่อน
หนุ่มการะเกดคนนี้ยังให้เลขแม่นคักแม่นแน่แต่เนาะหนุ่มการะเกด
ส่วนมากคนนั้นที่เขามาเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ไปขออะไรเลขคนบ้า
อืม
อ้ำบ้าก็สร้างแล้วเพิ่นให้ถึงเนาะ
คนให้ถือคนให้แม่นเนาะ
เอากำลังโทรหาเพิ่นอยู่เดี๋ยวเปิดลำโพงก่อนนั่น
นั่น
ฮัลโหลอันมาหาพ่อได้บ่นี่โอ้พ่ออยู่บ้านไอ้พองพอง ครับผมไปหาผมอยู่บ้านพ่อตำรวจสมบูรณ์เลยมากินเอ็มร้อยครับเอาไปกินเอ็มร้อยครับเอาเดี๋ยวอันทีมงานเพิ่นอยู่นี่พอดีแม่เพิ่นถามหาพ่อก็เลยว่าอันเดี๋ยวสิโทรหากาลเกตให้มาได้อยู่เนาะเอาอ๋อเอาฟ้าวมาเดี๋ยวพ่อสิถ่ายอยู่กับทีมงานเด้อรออยู่รออยู่
ขี่ซาซาเด้อ120เด้อ
ครับครับผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับอาจารย์
<laughs>
เอารอเพิ่นจังไงรอเพิ่นจังไง
เข้า 92 ตรงๆนะครับ
รอเพิ่นมาเนาะ
ครับ
992 ตรงๆเด้อการะเกดบ้านนา
โทรแล้ว
ผีบ้าเจ้าเก่าต่อเดิม
92 9
บอกมาโอนกุ้ง
ลูกชายลูกชาย
มันตนาเต้มันตนามันตะวันเงินเดเด
มาฮอดมันก็บ่คือคนธรรมดาเด้
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เบิ่งเป่าอังกฤษนะครับแต่คนทั่วโลกเบิ่งเป่าภาษาสเปนนะครับเวสช่วยช่วยช่วยเซ่เวสโซโซโซ
อิสราเอลคือไสนี่
ภาษาสเปนเนี่ย
โอสเปน
จ้าภาษาสเปนนี่ภาษากลางมันไม่น่ากินนะครับซุมื้อนี่
เอาเพิ่นเว้าจังไดก็อย่าถือสาเพิ่นเด้อแต่ว่าเลขเพิ่นว่าสิบอกเพิ่นก็ต้องบอก
ถือก็ซอง
งวดว่าหันอีหยังก็
ท้องอ่ะใส่ท้องมึงใส่ท้อง
ใส่ท้อง
ครับท้อง
ถือเลขหลายจะได้ซื้อทองใส่เส้นบางใหญ่บ่จ้า
ครับครับแม่ครับ
โอ้ยจำได้บ่นี่ผู้ใดแน่นี่
จำว่าได้นะครับลืมกันแล้ว
ลืมกันแล้วเพิ่นบ่ได้มาโดน
จำได้ผู้ใด
จำได้จำมนตการนะ
นานจำได้แต่ผู้สาวเพิ่นนั่น
จำได้ผู้ใดนะ
จำได้มนตการครับพี่มนตการ
โอ้ย
ก็เจ๊ตู่นะครับจำได้สองคนนี้
เอ้ยเจตู่อันนี้เด้นี่เจ๊หยังนี่
ลืมแล้วว่าได้เห็นพ่อกัน
เอาเจ๊ตังคนไทยแหม
ผมจำว่าได้แม่พี่
เออแม่ถึงแม่ถึงพี่เอาจักสิเอิ้นจังไดวะเดี๋ยว
จำนวนกา
เอ้ยเนาะ
ตาครับผมกันหลงนมหลงลืมลืมแน่คนกินยาประสาทครับ
เอาขออนุญาตไปอยู่หลังกล้องเด้อบาดนี่ให้เพิ่นเว้าเต็มๆผู้เดียวเลยเฮาสิได้ตัวเลขตัวใดเพิ่นสิบอก
จ้า
ตัวใดงวดนี้รับปากพ่อไว้แล้วเด้ว่าสิบอก พอดีเลยทีมงานเพิ่นมา
ไปเขียนมันตอนโรงพยาบาลนู่นครับ
ฮะ
ฝันเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
ไปไสก็
ฝันเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง
โอ้ ว่าไป
เนี่ยนะ
เอา
ผมให้วิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อัน ไปนอนโรงพยาบาลนี่ไปหยัง
ไปเฝ้าพี่ต้น น้องชาย เป็นโรคเกาต์
คือบ่เป็นโรคสิบ
จากเขาเหนียว เป็นโรคเกาต์
เอา บัดนี้ฝันว่าจังได๋ เอาเริ่มไหม
ฝันเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
งูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง
งูกับ นึกสิได้เมียคือบ่ฮู้จังได๋
<laughs> เอาว่าไป คนรูปหล่อเด้
นี่นะครับ นี่ผมเขียนมาไว้นี่ ให้วิ่ง 4 แต่ว่าตัวเลขนี่ 149 ข้างล่างนี่ 337 เดี๋ยวให้พ่อแก่นเขียนเด้อมันน่ะ
บ่ เดี๋ยว
ให้พ่อแก่นเขียน
เขียนตัวใหญ่ๆ ให้เพิ่นเบิ่งไหม
เขียนตัวใหญ่ๆ ให้เขาเบิ่งครับ
งวดนี้ให้ซ้ำนี้
ให้ซ้ำนี้ ให้ซ้ำนี้ งวดวันที่เท่าไหร่ผมไปลืมแล้ว ผมเบลอมันแล้ว เฝ้าน้องมา 5-6 มื้อแล้ว
บ่มีเปลี่ยนแปลงเด้อ
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ถืกบ่งวดนี่
บ่ฮู้ ถืกบ่ถืกก็บ่ฮู้ ซื้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ โอ้ เว้ายาก
ถ้าถืกผมว่าเขาก็รวยมันทันตัว เขาหวังแต่ได้ผมทันตัว เขาจะไปเอาผู้อื่นได้หยัง
ให้ถืกสองงวดแล้วเด้ล่ะ
บางเทื่อก็ถืก บางเทื่อบ่ถืกเลยครับ
โอ้
ถ้าถูกทุกงวด ผมก็
เป็นจังได๋
เขาก็รวยมันทันตัว ซื้อเลขในกระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอนนะครับเด้อ
เอา
ซื้อเลขในกระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอน
ซื้อเลขในกระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอน
ครับ
โอ้ สิบ่ให้เพิ่นได้เงินบ่
เอามาเขียน
เมื่อวานบอกกันเลยนะ จำได้บ่
ผมลืมครับ มันก็ลืมแล้ว มันเป็น
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นกัน โอ้ย
มันผ่านไป
กลับไปเบิ่งคลิปเก่าเอาพี่น้อง
926
มีหลายช่องอยู่ที่
ได้ 926 กันอย่างนึง
926 กับ 41 มาที่แล้ว
926 กับ 41
คือเพิ่นอาจจะจำบ่ได้นะคะ แต่ว่าผู้ถ่ายนี่ก็คือบ่าวอีสานทิดแก่น เกาะติดทุกสถานการณ์
มื้อนั้น แม่นบ่ ได้ถ่ายหลายช่องอยู่
ถ่ายหลายช่องอยู่ ความจริงเลยๆ อย่าถ่ายพอสุรินทร์
จำได้เลยเด้อนี่ เจ๊ตังเด้อนี่เด้อ
ครับ เจ๊ตังครับแม่ตังมันดีครับ
เจ๊ตังสวยสมนทการบ่
สวยกว่าอีกครับ
นี่
เดี๋ยวเขียนให้พี่น้อง
ได้ ได้ ครับ
อ่ะ คุยให้เอฟซีฟัง
คนสุรินทร์ทีวีเด้อนี่
ครับ
ตัวนี้
บุญธรรม
บุญธรรม บุญธรรม
รายงานตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เด้
อันนี้นี่ครับ
เออ
ผู้สาว
ผู้สาวชื่อไหนครับ
มาแต่ไสผู้สาว
ค่ะ เพชรพารวย
งามบ่
งามบ่
ครับ
นี่
งามคือกัน
งาม งามซ้ำ งามซ้ำน้องม่นบ่นี่
149
149 ฟังเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นตัวเลขของ ว่าจะได้ก็ลืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ได้จะไป
การะเกดนะคะ
รับชม
บ่าวการะเกด
อย่าไปถือเป็นจริงเป็นจัง
อันสองตัวนี้
37 ครับ
โอ้
บ่ให้จริงจังแม่นบ่จ้า
บ่ต้องไปใส่ซีเรียสนะกันเลขกับหวย
เออ
วิ่งสี่
อย่าไปซีเรียสนะมัน ซื้อเอาโลดมันบ่
เอาบาดนี้ถือโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง
นี่นะครับ ผมก็ต้องบอกวันที่หรอกเนาะ ก็เบิ่งกันเอาเองนะครับ
ครับ วันที่ 1 ครับ
วันที่ 1 เนาะ
เขียนให้แล้วพ่อเขียนให้แล้ว
เบิ่งเอาเลยครับเด้อ
ฝันมาจังได๋ดอก ย้ำ
ฝันเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
ฝันเห็นงูคาบช้าง
บ่แม่นผมสิได้เมียซะสิครับ ก็สาวเสียเหลืองนี่หว่า
เปลี่ยนใจเราได้นี่ เดี๋ยวมันมีการเบิ่งคลิปอยู่นี่ เพิ่นสิเครียดให้เจ้าเด้ เอา อันนี้สาวเพชรเด้อนี่
ครับ สาวเพชร
เพชรพารวย
เพชรพารวย
การะเกดพารวย
เอาตรงๆอก เอาบาดนี้สุดท้ายแล้วพี่น้องแคป อย่าดูถูกเลยครับเด้อ เลขบ้าๆนี่
คนบ้าๆบอกอาจจะใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าจริงจังหลายมันบ่แน่บ่นอนเลยครับ เกิดขายที่ขายทางซื้อมันบ่แม่นบ่แนวเลยครับ
นั่น
เจ้าพาจนเนี่ยนะ คอยพาต่อจนเนี่ยมาครับ ด่าผมเลยเนี่ยน่ะ
อย่าไปทุ่มอย่าไปเทหลายเนาะ
อย่าไปทุ่มอย่าไปเทหลายเด้อ มาถืก 2 งวดอ่ะ
เห็นมาถืก 2 งวดที่มัน
ขายรถขายบ้านขายไฮ่ขายนาแม่นบ่
บ่เอาแบบนั้นบ่เอาครับ แบบนั้นบ่เอาเด้อครับเด้อ
ให้มีสติบ่จ้า
ครับ ให้มีสติในการรับชม
งวดที่ 3 อยู่ใส่พี่ให้น้องว่าในงวดที่ 3
ให้อีกครับ
ให้อีก
ให้อีกสู้งวดนะครับ
จักเปอร์เซ็นต์เนาะ ให้เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่น้องแม่
ให้จัก 75% ครับเนี่ย
ถ้าบ่ถืก
กระโดงหันคอคือเก่าครับ
เดี๋ยวต้องนำหุ้นเนาะ
ตัวเลขนี่ได้มาจากความฝันอย่างเดียวบ่
ครับ จ้า ผมฝันอยู่โรงพยาบาลพุทธสงฆ์ครับ
โอ้
ไปเฝ้าน้อง
ไปเฝ้าน้องชายประทินดิษฐ์ สวัสดีครับนะครับ ผู้มิน
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝันมาเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง
ฝันว่าเห็นงูคาบช้าง
คือเว้าไวแท้
บินข้ามแม่น้ำโขง
งูคาบช้างไม่ว่างูคาบช้าง
งูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำ
งูคาบช้าง
บินข้ามแม่น้ำโขง
งูนี่ปีกนี่บ่
เอากับฝันแบบนั้นเนาะ
ฝันว่า เว้าใหม่กันดูค่ะ
ฝันว่าเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
บอกว่าไทย
ผมบอกไทยก็เป็น
เอาบอกเขมรจังไงเบิ่ง
เป็นตัวนั้นตึงในเตอนะเตอมันเตอได้สร้างตัวนะตะมันเตอนะเด้อ
เอาอิสราเอล
บอสเปนเนี่ย
สเปนมัน
วัดซุบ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 อีโรเฟนซุบซุบซุบ
โอ้ เอาละ เอาละ พี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิปวดหัวนำ เอา พอเจ้าโซ่ได้แล้วตัวเลขนี่ งวดหน้า เขาว่าเขาก็สิบอกพี่น้องคือเขา
บอกคือเขาครับ
ผู้ใดเชื่อจั่งเอา ผู้ใดบ่เชื่อก็เบิ่งแล้วผ่านๆเนาะ
ครับ เบิ่งแล้วก็กดผ่านเลยครับ
อย่าคอมเมนต์ว่ากันผีบ้า
มาเลยครับ ผมบ่ถือสา ผมว่าอีหลี
บ้าแต่ว่าไม่โง่เด้อ
จ้า
บ้าแต่ว่าบอกถูกมาสองงวดแล้ว
ครับ
งวดแรก
บ้าแต่ว่าไม่โง่เนาะ
ครับ
เอาบาดนี้กินข้าวนำกันเข้าไป
ครับ
เอาจบคลิป
บ้าแต่ว่าไม่โง่
สุดท้ายนี่อวยพรเอฟซีนะจ๊ะ นิดนึง
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ทุกคนนะครับเด้อ สาธุ
เอา สาธุ สาธุ
สาธุ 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 จงเจริญ จงเจริญ จงเจริญ
ตัวไหน
149 กับ 37 นะครับ
ฝัน ฝัน ฝัน
งูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง งูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง อัตนาเต มัตนาเต ตนาเต ภาษาสเปนกัน วัสดุเซ อีเซนโตโซ
โอ้ ปวดหัวนะ เอา
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น